สวัสดีครับทุกท่านครับมื้อเที่ยงวันนี้นะครับ ก็เป็นเมนูคะน้าหมูกรอบนะครับ ก็สั่งจากร้านป้าข้างๆตึกนะครับ นี่แล้วก็เกลี่ยๆไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะได้เอาไข่ลงไปทอด แล้วก็ไปโปะใส่จานนะครับ เราก็นำไข่ที่เรามีในตู้เย็นนะครับ ลงมาทอดไข่ดาวนะครับ อันนี้ใช้ไฟแรงนะครับ แล้วก็กรอบนอกนุ่มในนะครับ พอทอดได้สักพักหนึ่งนะครับ ควันเริ่มฉุยกลิ่นเริ่มหอมนะครับ เราก็ตักออกจากกระทะนะครับ นำไปใส่ จานข้าว คะน้าหมูกรอบที่เราเตรียมไว้นะครับ ทีนี้เราก็ ราดพริกน้ำปลาที่เขาให้มานะครับ จากในซองนะครับ นี่ก็ไข่แดงเยิ้มๆนะครับ ฉ่ำๆกรอบนอกนุ่มในนะครับคำแรกเลยเราก็ตัก ไข่แล้วจากด้านขอบก่อนนะครับกรอบๆนะครับ ทานคู่กับหมูกรอบนะครับ ส่วนคำที่สองนะครับ เราก็ทานคู่กับผักคะน้านะครับ ส่วนคำที่3นะครับเราก็ทานคู่กับหมูกรอบกับผักคะน้าเหมือนกันนะครับ ส่วนคำที่4นะครับ เราก็ตักออกมานะครับ ละลายไข่นะครับ ไข่แดงเหลืองๆนะครับ สีสันน่าทานนะครับ เราก็ตักทานนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ดูคลิปจนจบนะครับ อย่าลืมทานมื้อเที่ยงกันด้วยนะครับ ทุกท่านครับ ขอบคุณมากครับ